สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่สวนไดโนเสาร์นะครับ ที่ประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
พ่อมาถ่ายรูปนะหนูก็ถ่ายรูปแล้ว
มากับน้องปุ๊บปั๊บ พี่สตอมและพี่สตัง
และน้องปุ๊บปั๊บ เราอยู่
มีไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์นะครับ ทั้ง ใน หนังสือ และในจินตนาการของผู้สร้างนะครับ
เฮ้ยมีนี่ด้วยมีมังกรด้วย
ขึ้นอยู่กับว่าจะ จะสร้างอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ มีทั้งในดึกดำบรรพ์แล้วก็
ไดโนเสาร์ด้วย
อยู่ในจินตนาการ
งูไดโน
แต่ว่าเราไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรบ้างนะครับ ยุคไหนบ้างก็ไม่รู้ เพราะว่าไม่มีป้ายบอก ใช่ไหมตอมไม่มีป้ายบอกเนาะ
ใช่ใต้โบสถ์
ถึงมีป้ายก็
รู้
อ่านไม่ออก
ไปอุ้ยตัวนั้นน่ะมันขามันขาตัวหน่อย
อ๋อเหรอ โอ้ยยังไง
มันขาเลย
ตัวที่แข็ง ตัวที่แข็งแรงกว่าก็ย่อม
ค่ะ
ใช่ เป็นห่วงโซ่อาหารเนาะ
มาเลยเอามานี่
คนที่แข็งแรงกว่าย่อมอยู่รอดนะครับ
อ้วกไหม
แต่ว่า เราเป็นมนุษย์นะครับ ต้องอยู่ร่วมกันอย่าง สงบสุขนะครับ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ลงไปทำไมเนี่ยก็ทำสูงอะ
พันนะ เจ๊เอ๋
เอามา
บายบายหน่อย
อะไร
บายบายหน่อย
ไป
บายบายรายงานตัวก่อนผมชื่อ
จำ
โอ้ย เอาชื่อจริง
ผมชื่อปัง ธนวิทย์แก้วสวยไป
หวายบายบาย
ธนวัฒน์แก้วสวยไป
วันนี้มาที่ไหนวันนี้มาที่ไหน
สวนไดโนเสาร์
สวนไดโนเสาร์
สวนสวน มาพ่อหลุยเอามาเอามา
โอเค ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย